สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับ พามารีวิวฟังเสียงนะครับ แล้วก็รู้จักกับ tuner นะครับ Marantz นะครับ st-385 นะครับ รุ่นนี้มี ข้อดีน่าเล่นเยอะเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ หลักๆเลยนะครับ ตัวนี้ อันดับแรกเลยคือคุณภาพเสียงนี่เยี่ยมมากๆนะครับ 2ก็คือ การรับนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ล็อกสถานีเป๊ะๆเลยนะครับ อันดับ 3 คือซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมไม่ยากเท่าไหร่ อันดับ 4 คือทนทานสุดๆเลยนะครับ ข้อดีมันมีหลายๆอย่างนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้ถ้าท่านชอบ tuner นะครับ ลองเอารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ST-385 เนี่ยลองไปใช้ดูนะครับ จะสุดยอดจริงๆนะครับ ลองดูว่าที่ผมแนะนำเนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เป็นลุงๆป้าๆนะครับ แถวถนนตอกจันนะครับ บางรักแถวนั้นนะครับเขา ก็เอามาส่งให้ซ่อมนะครับ อาการเสียนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ช่องนะครับ 87.5 นะครับ มันเลยไปอีกนิดหนึ่งเป็นจุด5ไปนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้ไฟสเตอริโอเนี่ยครับมันจะไม่ติดนะครับ ก็ อันนี้นะครับหรือติดไม่ดี ติดไม่ค่อยตรง หรือว่าฟังสถานีไม่ตรงนะครับ เวลาเรา จูน auto นะครับ มันก็จะมีปัญหาถ้าคลื่นมันไม่ตรงสถานีแบบนี้นะครับ คือบางทีมันจะวิ่งเลย เวลาเราตั้งพวกนี้มันต้องตั้ง auto นะครับ กดวิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มัน ก็ยังฟังดังนะครับ แต่ว่ามันจะมีไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับเนี่ยนะครับ
กีด เลยกันออกจาก วิถีของความเป็นอยู่ของประชาชน
อันนี้นะครับ อันนี้คืออาการเสียนะครับ ก็ พูดง่ายคือซ่อมตรงนี้แล้วก็พ่วง สเตอริโอไปด้วยนะครับ ปรับจูนสเตอริโอนะครับ อาการเสียแบบนี้คือปรับจูนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ปรับจูน อะไรก็ไม่ค่อยจะเสียมากเท่าไหร่นะครับ ใช้ปรับจูนเอานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับว่าการรับฟังนะครับ คุณภาพอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูพวก memory ให้ด้วยนะครับ ลองกดดูว่าการตั้ง memory เนี่ยนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้มาดูเครื่องด้านในกันนะครับ ของ Marantz รุ่นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าชุดวงจรจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่คุณภาพการ รับฟังนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมตรวจเช็คแล้วคือซ่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับ รับดีรับชัดนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ ซ่อมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ขออย่างเดียวอย่าเป็นใน IC CPU ตัวนี้เสียแล้วกัน แต่ว่าโอกาสเสียยากมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะอะไรไม่มีนะครับ ก็น่าใช้นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบ tuner เสียงดีราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ทนทานนะครับ แล้วก็คือคุณสมบัติหลายอย่างนะครับตัวนี้ที่ว่ามันมีข้อดีอยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับแนะนำสำหรับรุ่นนี้ใครชอบ tuner นะครับ รุ่นนี้อย่าลืมนะครับเป็นรุ่นที่แนะนำเลยนะครับ ด้านในก็ดูกันนะครับ ภาควิทยุเขาจะใช้ IC นะครับซึ่ง ระบบมันจะไม่จุกจิกเท่ากับรุ่นทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ล้วนนะครับเนี่ยจะเห็นว่า มันจะใช้ IC กันทั้งนั้นนะครับซึ่งข้อดีมีมากกว่านะครับ ข้อดีคือมันไม่จุกจิกนะครับไม่จุกจิกแล้วก็ ซ่อมแล้ว โอกาสกลับมานี่ดีมากๆนะครับคุณภาพการรับฟังก็ดีนะครับแต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นี่ คุณภาพเนี่ยจะสู้พวก IC พวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็ขอแนะนำกันไว้นะครับ ครับหลังจากทำความรู้จักเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ดูด้านในดูเครื่องนะครับแล้วก็ข้อดีของมัน เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วก็มาลองทดลองฟังดูนะครับ ว่ามันรับได้ดีแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ คลื่นมันเมื่อกี้ ก่อนซ่อมนะครับมัน 87.55 นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะเลื่อนดูว่า มันจะตรงไหมไฟสเตอร์ก็ติดแล้วนะครับตัวนี้ปุ่มสเตอร์ mono นะครับเนี่ยนะครับ ตั้งเป็น auto เลยนะครับ mono ไม่ต้องไปดูมันนะครับเดี๋ยวผมลองกดให้มันวิ่งดูนะครับ ว่าสถานีมันจะตรงไหมมันเลยไหมนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับตัวนี้มันช่องมันตรงละ88นะครับมันไม่มีจุด5 จุด 05นะครับไม่มีเศษละ แล้วก็ไฟสเตอร์ก็ติดนะครับติดปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับ 88.25 วิทยุชุมชนนะครับ ก็ มันจะตรงละตอนนี้ตรงช่องเลยนะครับ เนี่ยนะครับ 88.5 นะครับไฟสเตอร์ก็ติดนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
เกิดการเมืองระบบการเมืองเกิดการต่อรองเกิดการพูดคุยกันเกิดเวทีในการที่จะทำการจัดสรรการผลประโยชน์
อืม ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น
2015 under an exchange program and have been invited to dinners and tours surreptitiously.
ถามที่เคาน์เตอร์โรงแรมไปว่ามีร้านแบบประเภทไอ้ตระกูลเปิด
ประทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสม
เราได้มาตรฐานอย.มาตรฐานการผลิตมาตรฐานฮาลาลสากล ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นปลอดภัยสบายใจได้นะคะค่ะ
นายก รองเทนนิสสมาคม ซึ่งเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของสมาคมมวยสากลนะครับคุณชาย
ครับนะแหมก็ชกถูกใจนะครับ คุณ สุชัยพร
ต้องเป๊ะ
Poor government unit for double the money.
เป็นของ Made in Thailand แล้วส่งเข้ามา เกี่ยวกับห้องเรียนนวัต
ได้รับเลขสารบบอาหารจากสำนัก
แชมป์โลกอเมริกันมาได้เนี่ย
บางเบาความเศร้าทับถม
โดยไม่ยากอย่างที่คิด
คุณก็
เฉลิมพระเกียรติ
31
ตราสัญลักษณ์ ก็เลยไปแล้ว พระพลาเฉลิม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันรับดีรับชัดมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับ memory นะครับวิธีตรวจเช็คนะครับว่าระบบ memory มันเสียหรือไม่นะครับ เรา memory ไว้นะครับตอนนี้ผม memory ไว้นะครับก็ตัวนี้ mem ได้8สถานีนะครับตั้งสถานีล่วงหน้านะครับ ก็เราหลังจากเราฟังใช่ไหมครับวันอีกวันรุ่งขึ้นนะครับอีกวันหนึ่ง เราก็มาเปิดนะครับเปิดแล้วเราก็ลองกดดูไอ้ที่เราตั้งไปมันหายไหมนะครับถ้าสมมติว่ามันยังอยู่ก็แสดงว่าระบบ Memory มันยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้มาไอตัวที่เรา Memory ไว้นะครับเนี่ยสถานีพวกนี้นะครับ มันหายไปแล้วนะครับมันไม่อยู่แล้วก็แสดงว่าระบบ Memory นะครับมันไม่จำแล้วนะครับเราก็ต้องซ่อมนะครับอันนี้คือ สำหรับ tuner นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับ แต่ถ้า มัน Memory อยู่ได้เนี่ยถือว่าโอเคผ่านนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับเพราะว่า วิทยุพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ Memory นะครับเพื่อไม่ต้องมากดเลื่อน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 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แนะนำกันไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมแนะนำนะครับ tuner เป็นรุ่นที่ดีมากๆนะครับเสียงดีนะครับ เสียงดีแล้วก็ รับดีรับชัดนะครับคุณภาพดีมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับสำหรับ tuner นะครับ Marantz นะครับ st-385 นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ